สวัสดีครับ คลิปนี้มาทำความรู้จักกับที่มาของชื่อวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดยบริษัท AstraZeneca กับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดของสหราชอาณาจักรนะครับ วัคซีนชนิดนี้นะครับมีชื่อที่ขึ้นทะเบียนยานะครับว่า ซี เอช เอ ดี โอ เอ็กซ์ หนึ่ง S Recombinant นะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกเป็นภาษาไทยให้จำง่ายๆนะครับว่าวัคซีนชาดกนะครับ ก็เป็นชื่อที่น่ารักเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันครับว่าตัวย่อแต่ละตัวนั้นมีความหมายอย่างไรนะครับ ตัว ซี เอช ตัวแรกนะครับ ก็หมายถึงชิมแปนซีนะครับ ก็เป็นลิงชิมแปนซี ซึ่งเป็นลิงที่มีวิวัฒนาการใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดนะครับ ทำไมถึงเป็นลิงชิมแปนซี ก็เนื่องจากว่าตัว อะดีโนไวรัสเวกเตอร์เนี่ยเป็นไวรัสที่สามารถจะติดเชื้อในตัวชิมแปนซีได้นะครับ ซึ่งเวกเตอร์เนี่ยก็หมายถึงตัวพาหนะขนส่งไวรัสเข้าสู่ตัวมนุษย์ที่รับวัคซีนนั่นเองนะครับ เวกเตอร์ที่บริษัทใช้ก็คือเป็นชนิดอะดีโนไวรัสครับ ตัว โอ เอ็กซ์ ก็เป็นตัวย่อหมายถึง University of Oxford นะครับ มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดที่เป็นเจ้าของสิทธิบัตรแพลตฟอร์มเทคโนโลยีนี้นะครับ หมายเลขหนึ่งก็คือลำดับของเทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดกำลังพัฒนานะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็เลยเรียกว่าชาดกหนึ่งกับชาดกสองนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่สามารถวิจัยและพัฒนานำไปใช้ในยีนบำบัดและการผลิตวัคซีนได้หลายชนิดนะครับ สำหรับตัว S นะครับก็หมายถึง Spike Glycoprotein มันก็คือตัวโปรตีนที่อยู่ในปุ่มที่ยื่นออกมาที่เป็นโครงสร้างเหมือนกับมงกุฎที่เปลือกหุ้มของตัวไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ตัวสไปค์โปรตีนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่จะไปจับกับตัวรับ เอ ซี อี สอง ในมนุษย์ครับ นั่นคือถ้าบริษัทนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโปรตีนเป้าหมายจาก S เป็นตัวโปรตีนอื่นๆนะครับ ก็จะสามารถได้ผลิตภัณฑ์อื่นๆตามมาครับ สำหรับคำว่า recombinant ที่ห้อยท้ายตัวชื่อยานี้นะครับ ก็เป็นตัวที่บ่งบอกถึงการทำให้เกิด ดี เอ็น เอ ลูกผสมครับ ซึ่งก็เป็นกระบวนการในการดัดแปลงพันธุกรรมเกิดเป็น จี เอ็ม โอ ตัว S หรือ Spike Protein ตัวนี้นะครับ ก็จะถูกสร้างขึ้นมาในเนื้อเยื่อของมนุษย์เมื่อถูกฉีดเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่มี S Spike Protein นี้นะครับ อยู่ในร่างกายเราก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ในภูมิคุ้มกันสามารถที่จะจดจำเข้าจู่โจมทำลายตัวไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อเข้ามาสู่ร่างกาย และบางส่วนก็จะกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันสามารถสร้างแอนติบอดีเข้าไปขัดขวางกระบวนการทำให้เกิดการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ